ช่วงกินเที่ยวกับป้าเล็ก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ คลิปนี้ก็พา FC แฟนคลับนะคะ มาสำรวจราคาอาหารทะเลสดๆ ที่ตลาดเทิดไท จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ผ่านไปผ่านมานะคะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันนะคะ ที่นี่ก็มีอาหารทะเลสดๆ ไว้คอยบริการเยอะมากๆเลยค่ะ และพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดเทิดไทก็น่ารักกันทุกคนเลยนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนพวกเขากันนะคะ
จ้า หน้าเลยนะจ๊ะ
ถ่ายกบอ่ะกบ กบอยู่ไหน
ไม่เห็นกบ
แม่กบอยู่ไหน ข้างล่าง อยู่ข้างหลังมีเยอะ
อันนี้อร่อย คางปลาหมึก ตลาดเทิดไท กุ้งสดสด ปลาหมึก สดสดจ้า อาหารทะเลตราดนะจ๊ะ ทะเลตราด หอยแมลงภู่วันนี้ โลละ35 3 โล100หอยแครงนะคะ หอยแครง หอยหวาน หอย ร้านเดียวกันใช่ไหมคะ ทะเลตราด กุ้งตัวใหญ่มาก หมึกสาย
ก่อนได้เลยจ้ะ
นะคะ แซลมอน ไซส์นี้โลนึงประมาณ6ตัวเนาะ อันนี้เขาเรียกปูอะไร ปูลายเสือ หมึกสายสดๆเลย สาวมาก กุ้งตัวโตมาก ปลาสดๆเลย อันนี้ชื่อร้าน เจนาทะเลสด นี่ไง สดๆเลยหมึกสายนะคะหมึกสายแล้วก็คางหมึกกระดองหมึก โซนโน้นนะคะก็จะเป็นหมูกับไก่ค่ะ โน่นนะคะ
ค่ะดูก่อนได้นะจ๊ะ หอยหวานเลือกได้นะคะ
หอยเป็นเหรอ ไม่เป็น
มันเป็นหอยฟิตมาลูกค้าแต่อันนี้เขาเพิ่งเอามาใหม่ค่ะมันดูสดจ้ะ
อ๋อ ถึงว่าดูสดมาก
เลือกได้นะคะ
อันนี้ร้าน
ร้านแพรปีชาค่ะ
อะไรนะ
แพรปีชาค่ะ
แพรปรีชา ฝากร้านได้นะคะ
ค่ะ
ตลาดเทิดไทโคราชจ้า เนี่ยสดๆ ร้านนี้หอยตัวใหญ่มาก นางรม ชุดละ80มี3กระปุกนะจ๊ะ80 บาท พร้อม เนี่ยดูความใหญ่ของหอยสิคะ น้ำจิ้มขายพร้อม ยักษ์ เป็นคาเจนสดๆ ใหญ่ๆเป็นๆเลยจ้า โลละ350สดๆ โอเค ขอบคุณค่ะ ตลาดเทิดไทนะคะ เป็นๆเลยค่ะ สดๆเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพง นะคะ อ๋อ นี่นะคะ อันนี้450ตัวใหญ่มากนะคะ
ตัวใหญ่
หอยแครงเป็นๆเลยนะคะ
สวยมากครับตัวนี้
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่ครับเริ่มเลย
400 สดๆเลยจ้ะ ดูจากสี หอยลาย สดๆ โล300วันนี้นะคะ ใหญ่มากขอบอกนะคะนี่ บึ้ม สดๆทุกร้านค่ะ ร้านนี้นะคะปลากระพงค่ะ สดๆเลยนะคะ100 เดียว120ปลานี่140ใหญ่มาก ตัวนี้จะเป็นหมูนะคะ เป็นหมูทั้งหมดเลย ราคาไหนคะ ราคา120 140ไม่ค่ะที่ อันนี้ก็100อ๋อ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ100 เดียว เอาขึ้นให้ดูได้ไหม นี่นะคะ อยากให้เห็นความใหญ่ อันนี้ร้านลุงตู่ ร้านลุงตู่นะคะ นี่นะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ100 บาทนะคะ ไซส์นี้ใหญ่บิ๊กบึ้มเลยค่ะ ชัยมงคลซีฟู้ดนะคะ หมึกอาเจนสดๆนะคะ หมึกสาย ไซส์ใหญ่ 200
ขายรวมกันเนาะ คะรวมกันหมดเลยจะแยกแค่กุ้งครึ่ง
ใหญ่มากๆ ร้านนี้ชัยมงคลซีฟู้ดนะคะ
อันนี้หั่นจะพยายามหั่นใหญ่หน่อยนะ
นี่นะคะ ไซส์นี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายก่อนค่ะ นี่ อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ300ร้านมีบริการแกะให้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อบริการแกะให้ฟรีนะคะ ร้านนี้ชัยมงคลซีฟู้ดค่ะ แม่ค้าแม่ขายนะคะ ก็ ไม่ต้องไปแกะเองค่ะ ซื้อแล้วชั่งกิโลให้เขาแกะให้ได้เลยนะคะ ราคาก็ตามไซส์ของกุ้งเลยจ้า ราคาก็ขึ้นลงเนาะไม่เท่ากันนะคะ ทุกวันแต่ละวันราคาจะไม่เท่ากัน อันนี้ นะคะ ก็เยอะมากๆนะคะ ตลาดเทิดไทย แต่ละร้านนะคะก็ เยอะมากๆ สดๆนะคะ ราคาตามไซส์ราคาก็จะขึ้นลงนะคะ ราคาไม่เท่ากันทุกๆวันก็ราคาเขาก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ตามราคาตลาดเนาะ เอาเยอะลดให้ด้วยร้านนี้ร้านลุงตู่อ๋อร้านเดียวกับร้านโน้นใช่ไหม โน่น ร้านลุงตู่กุ้งตัวใหญ่ สดมากๆค่ะ
นะคะสวยๆเลยค่ะราคาถูกๆเลย
มีบริการแกะให้ด้วยค่ะ นี่นะคะ ปูม้าสดๆ นี่ชอบปลากระพงเขาค่ะ แผ่แล้วสวยมากๆนะคะ ก็จะเป็นภาพรวมของตลาดเทิดไทนะคะ โอ้ยแมงดาทะเลตัวเป็นๆเลยค่ะ อันนี้ขายยังไงคะเนี่ย
280แล้วนี่ย่างแล้ว
280ย่างแล้ว
ปกติ
น่ากินมาก
ถ้าย่างมัน30 บาท อันนี้โปรโมชั่นอยู่
อ๋อ โปรโมชั่นอยู่นะคะ
ฟรีย่าง
อันนี้ร้าน
น้อยอันดามัน
อะไรนะคะ น้อยอันดามัน อันนี้นะคะ บริการย่างให้เรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากินมากๆ เอาไปยำได้เลยนะคะ
ครับมีน้ำยำราดทานได้เลยมีน้ำยำอยู่ที่ร้าน
ใช่ใช่
ตัวไหม
เป็นๆเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายให้ครบก่อนค่ะ
ครับ
เป็นๆมาอยู่โคราชนี่แหละจ้ะ
มาจากไหนครับนี่
มาจากสูงเนิน นี่นะคะ ก็
ให้ลูกค้าออเดอร์มาก่อนหรือเปล่าหรือยังไง
เห็นไหมคะ จ๊ะ
ซื้อกินเองหรือว่าให้ลูกค้าออเดอร์มา
อ๋อไม่จ้ะ อันนี้ถ่ายลง YouTube <laughs> เป็นๆเลยค่ะ
อ๋อ ร้านน้อยอันดามัน ปูเป็นก็มีนะ
เป็น ร้านนี้จะขายเป็นๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ
ปูเป็น
แมงดาเป็นๆเลย ปูตัวใหญ่ๆ เป็นๆเลยนะคะ ไซส์นี้โลเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้โล550
โล550โอเค เดี๋ยวหนูขอถ่ายแมงดาก่อน น้องไม่เดิน น่ากินมากๆ โอ้ย นี่นะคะ สดๆเลยค่ะ อันนี้นะคะจำหน้าตาพ่อค้าไว้ค่ะ มาได้เลยค่ะ น้อยอันดามันนะคะ สดๆเลยค่ะ มาจากจังหวัดอะไรคะ
ทำงาน
อ๋อ พังงานะคะ นี่ ใครสนใจก็มาได้นะคะ ปูก็ราคาตามไซส์นะคะ ราคาขึ้นลงไม่เท่ากันนะคะ แต่ละวันอย่ายึดราคาวันนี้นะคะ
ลูกไฟ 600หมดแล้วยัง หมดแล้ว แล้ว600ไปไหนแล้ว
ปูเป็นๆเลยนะคะ
แล้วนี่คืออะไร
มาจากจังหวัดพังงาค่ะ ร้านนี้นะคะ เป็นๆค่ะ เป็นๆค่ะ นะคะเนาะ นี่ไซส์นี้ก็จะราคา500 บาท เป็นทุกตัวค่ะ กระดึบกระดึบกระดึบเลย มาไกลด้วยค่ะ พังงา
เอามาจากพังงาครับเอามาจากบ้านเกิดเลย ทางนี้ก็มี
นี่น่ากินมากๆด้วย
ยำด้วย
ตลาดเทิดไทเป็นตลาดขายส่งแล้วก็ขายปลีกนะคะ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันนะคะ
สด
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ